สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ teacher มาลีนะคะ ในสื่อการเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง การเรียงลำดับเศษส่วน ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ teacher จะพานักเรียนไปรับชมในคลิปวิดีโอเลยนะคะ
เมื่อเด็กๆเรียนบทเรียนนี้จบแล้ว เด็กๆจะสามารถบอกความหมายของเศษส่วนได้ อ่านและเขียนเศษส่วนแสดงปริมาณสิ่งต่างๆได้ เปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน และเรียงลำดับเศษส่วนได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ teacher จะพานักเรียนมาตรวจการบ้านที่ teacher มอบหมายไปเมื่อวาน พร้อมกับทบทวนเนื้อหากันนะคะ ถ้ายังไงเราจะไปติดตามได้เลยค่ะ อย่างข้อ 1 นะคะ1ส่วน3กับ2ส่วน3ข้อนี้เราต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ เก่งมากค่ะ เราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อ 2 เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ระหว่าง3ส่วน4กับ2ส่วน4เราต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ข้อ 3 4ส่วน4กับ1ส่วน4เราต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะข้อ 4 ข้อต่อไปนะคะ3ส่วน5กับ4ส่วน5ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ถูก ต่อไปข้อ 5 นะคะ1ส่วน2กับ2ส่วน2เราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ข้อ 6 ค่ะ4ส่วน6กับ2ส่วน6เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 2ส่วน5กับ4ส่วน5เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อ 8 ระหว่าง3ส่วน8กับ5ส่วน8นักเรียนคิดว่าใส่เครื่องหมายอะไรคะ เก่งมากค่ะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะ ค่ะ จากที่ teacher ได้ตรวจของนักเรียนมานะคะ ส่วนมากนักเรียนจะถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเราเฉลยแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ ยังไงเราติดตามกันในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วน โดย teacher มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ
เด็กๆสังเกตไหมคะว่าน้ำผลไม้ที่คุณยายทำใส่โหลเนี่ยค่ะแต่ละโหลนะคะบรรจุ1ลิตรค่ะแล้วแต่ละโหลเนี่ยแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันเลยนะคะคุณยายทำน้ำส้มเศษ4ส่วน4ลิตรค่ะและคุณยายก็ทำน้ำมะนาวเศษ2ส่วน4ลิตรค่ะและคุณยายทำน้ำมะพร้าวเศษ3ส่วน4ลิตรค่ะได้ไหมคะว่า
เอ๊ะนักเรียนบอกคุณครู
คุณยายทำน้ำผลไม้ชนิดใดมากที่สุดแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเรียงลำดับนะคะเราจะ ขอทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนก่อนนะคะความรู้เดิมที่อยากที่จะทบทวนก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันค่ะนักเรียนคำถามของเรานะคะก็คือคุณยายทำน้ำส้มมากกว่าน้ำผลไม้ชนิดใด นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ รู้สึกว่าจะมีนักเรียนที่ตอบคุณครูมาแล้วนะคะ ใครเอ่ยอ๋อขุนนั่นเองนะคะขุนบอกคุณครูว่าคุณยายทำน้ำส้มมากกว่าน้ำมะนาวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขุนคิดยังไงนะคะ อ๋อนี่ไงขุนบอกว่ามีน้ำส้ม4ส่วนจาก4ส่วนและมีน้ำมะนาว2ส่วนจาก4ส่วนเด็กๆก็จะสังเกตว่า4ส่วนนะคะมากกว่า2ส่วนนะคะเก่งมากเลยค่ะขุน หรือเด็กๆจะดูจากที่ระดับของน้ำก็ได้นะคะว่าระดับของน้ำส้มเนี่ยสูงกว่าระดับของน้ำมะนาวค่ะดังนั้นเราก็จะพูดได้ว่าเศษ4ส่วน4มากกว่าเศษ2ส่วน4นั่นเองค่ะ มีคนตอบอย่างอื่นอีกไหมคะ คุณยายทำน้ำส้มมากกว่าน้ำผลไม้ชนิดใด ใช่แล้วค่ะคุณยายก็ยังทำน้ำส้มมากกว่าน้ำมะพร้าวนั่นเองค่ะ แก้วตาบอกคุณครูว่าอะไรนะคะ อ๋อแก้วตาบอกว่า เนี่ยเศษส่วนทั้งสองจำนวนนะคะเศษ4ส่วน4กับเศษ3ส่วน4เนี่ยค่ะถ้าเราสังเกตนะคะตัวส่วนจะเป็น4เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าตัวเศษนะคะตรงนี้4จะมากกว่า3ค่ะดังนั้นคุณยายทำน้ำส้มมากกว่าน้ำมะพร้าวค่ะหรือเราพูดได้ว่าเศษ4ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะ เด็กๆเก่งมากกันเลยนะคะคราวนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนแล้วค่ะ นักเรียนช่วยบอกคุณครูได้ไหมคะว่าคุณยายทำน้ำผลไม้ชนิดใดมากที่สุด ใครนะคะ อ๋อ ขุนเก่งมากเลยนะคะ วันนี้ขุนตอบคุณครูฟ้าหลายรอบมากเลยนะคะ ขุนบอกว่าอะไรคะ ขุนบอกว่า คุณยายทำน้ำส้มมากที่สุดเพราะอะไรคะ อ๋อ ขุนดูว่าโหลที่เราบรรจุน้ำผลไม้นะคะ ทั้ง 3 ชนิดเนี่ยมีขนาดเท่ากันเลยแล้วมีความจุ 1 ลิตรเท่ากันนะคะ ขุนก็เลยดูที่ระดับของน้ำผลไม้แต่ละชนิด แล้วพบว่าระดับของน้ำส้มอะค่ะ สูงกว่าระดับของน้ำมะนาวนะคะ ดูจากขีดนี้ และระดับของน้ำส้มนะคะ สูงกว่าระดับของน้ำมะพร้าวนะคะ ดูจากขีดนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ขุนก็เลยบอกว่าน้ำส้มปริมาตรเศษ4ส่วน4ลิตรเนี่ยมีปริมาตรมากที่สุดค่ะ เก่งจังเลยนะคะขุน ต่อไปใครจะบอกเหตุผลอย่างอื่นได้อีกไหมคะ เด็กๆช่วยกันคิดเหตุผลนะคะว่าทำไมขุนถึงบอกว่าน้ำส้ม มากที่สุดนะคะ มีใครอีกนะ อ๋อ ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าเขาดูที่เศษส่วนเลยนะคะ ต้นกล้าบอกว่าเศษ4ส่วน4มากกว่าเศษ2ส่วน4ทำไมนะเรายังจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเศษ4ส่วน4กับเศษ2ส่วน4นะคะ มีตัวส่วนก็คือ 4 เหมือนกันเลย และตัวเศษ 4 มากกว่า 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน4ก็เลยมากกว่าเศษ2ส่วน4นั่นเอง และนอกจากเศษ4ส่วน4จะมากกว่าเศษ2ส่วน4แล้ว ต้นกล้าก็บอกอีกว่าเศษ4ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน4ครับ ทำให้เศษ4ส่วน4มากที่สุดนะคะ หรือคุณยายทำน้ำส้มมากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วคุณยายทำน้ำผลไม้ชนิดใดน้อยที่สุดบ้างคะเด็กๆ เด็กๆที่ดูคุณนะคะ ช่วยกันคิดนะคะ ว่าทำน้ำผลไม้ชนิดใดน้อยที่สุดและอยากทราบเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงตอบแบบนั้นนะคะ เราไปดูสิคะว่าเพื่อนของเราตอบว่าอะไรบ้าง โอ้วันนี้นักเรียนของครูมากที่สุดเลยคือขุนค่ะ ขุนก็ตอบแล้วนะคะว่า ดูที่ระดับน้ำเหมือนเดิมนะคะ ระดับน้ำมะนาวเนี่ยค่ะ ต่ำกว่าระดับน้ำส้มเห็นไหมคะ ที่ขีดน้ำมะนาวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ระดับของน้ำมะนาวเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำส้ม และระดับน้ำมะนาวเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ก็แสดงว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะคุณ แสดงว่าน้ำมะนาวเศษ2ส่วน4ลิตรนะคะ มีปริมาตรน้อยที่สุดเลยค่ะ มีนักเรียนคนอื่นอีกไหมนะที่จะบอกเหตุผลได้บ้าง ใครเอ่ยนะโอ้ใบบัว ใบบัวมาแล้วนะคะใบบัวเขาก็ดูที่เศษส่วนเลยค่ะใครให้เหตุผลแบบใบบัวบ้างนะดูที่เศษส่วนเลยนะคะว่าเศษ2ส่วน4อะค่ะน้อยกว่าเศษ4ส่วน4เนาะและเศษ2ส่วน4ก็ยังน้อยกว่าเศษ3ส่วน4ด้วยทำไมนะทำไมเศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4เด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะในการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ ให้พิจารณาที่ตัวเศษค่ะอันนี้จะเห็นว่า2น้อยกว่า3นะคะแสดงว่าเศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะดังนั้นนะคะน้ำมะนาวเศษ2ส่วน4ลิตรจึงมีปริมาตรน้อยที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยกันเมื่อสักครู่นี้เราได้ดูแล้วว่าเศษส่วนใดมากที่สุดเศษส่วนใดน้อยที่สุดใช่ไหมคะ ใบบัวบอกครูฟ้าว่าเศษ4ส่วน4มากที่สุดใช่แล้วค่ะเวลาเราเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยเราก็จะหาว่าเศษส่วนใดมากที่สุดเศษ4ส่วน4มากที่สุดนะคะก็เขียนเศษ4ส่วน4ไว้เป็นจำนวนแรกเลยค่ะ และเศษ2ส่วน4น้อยที่สุดใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเศษ2ส่วน4น้อยที่สุดก็เขียนไว้เป็นจำนวนสุดท้ายค่ะ แล้วเหลือเศษส่วนอะไรคะ เศษ3ส่วน4ใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเศษส่วนที่เหลือเราก็นำมาเขียนไว้ตรงกลางค่ะเราจึงเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยได้เป็นเศษ4ส่วน4เศษ3ส่วน4และเศษ2ส่วน4ค่ะถ้าจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากเนี่ยค่ะจะได้ยังไงเอ่ย เก่งมากเลยค่ะถ้าจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เราก็จะเริ่มที่เศษส่วนที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะนั่นคือเศษ2ส่วน4นั่นเองนะคะและถัดไปก็จะเป็นเศษ3ส่วน4นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเศษ4ส่วน4ค่ะ เศษ4ส่วน5เศษ2ส่วน5เศษ3ส่วน5จากมากไปน้อยนะคะทีเนี้ยในการเปรียบเทียบและเรียงลำดับทุกๆครั้งเลยนะคะเวลาที่เราจะเรียงลำดับเศษส่วนเนี่ยค่ะสิ่งแรกเลยอะค่ะเวลาเราใช้แถบกระดาษนะคะที่จะแสดงเศษส่วนเนี่ยเราจะต้องคำนึงว่าแถบกระดาษที่เราเอามาใช้เนี่ยจะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ นั่นคือเศษ4ส่วน5ของเราเนี่ยก็คือเศษ4ส่วน5ของ1หน่วยนะคะ เศษ2ส่วน5ของ1หน่วย และเศษ3ส่วน5ของ1หน่วย ซึ่ง1หน่วยเนี้ยต้องเท่ากันนะคะนักเรียน อ่ะเรามี1หน่วยที่เท่ากันแล้วนะคะ3แถบกระดาษ ทีนี้ เราก็จะลองระบายสีนะคะ เพื่อแสดงเศษ4ส่วน5เศษ2ส่วน5และเศษ3ส่วน5ต้องแบ่ง1หน่วยที่เท่ากันในแต่ละแถบกระดาษเป็นกี่ส่วนคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราต้องแบ่งเป็น5ส่วนใช่ไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าตัวส่วนของเราทั้ง3จำนวนเป็นอะไรคะ เป็น5นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งแถบกระดาษ1หน่วยของเราเนี่ยค่ะ เป็น5ส่วนเท่าๆกันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มระบายสีแสดงเศษ4ส่วน5เลย เราต้องระบายกี่ส่วนคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องระบาย4ส่วนนะคะ และ เราก็จะต้องระบายสีแสดงเศษ2ส่วน5ได้แบบนี้นะคะ นั่นคือเราระบาย2ส่วนจาก5ส่วนค่ะ และเราก็ระบายเศษ3ส่วน5ได้อย่างนี้นะคะ ก็คือระบาย3ส่วนจาก5ส่วนค่ะ ในการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ เราจะต้องเริ่มจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องเริ่มจาก เศษส่วนใดมากที่สุดนะคะ ทำไมเริ่มจากเศษส่วนใดมากที่สุด ทำไมไม่เริ่มจากเศษส่วนใดน้อยที่สุด นักเรียนกลับไปดูที่โจทย์ของเรานะคะ โจทย์ของเราบอกว่าให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรียงลำดับจากมากไปน้อยเนี่ย โดยส่วนใหญ่เราก็จะหาก่อนว่าเศษส่วนใดมากที่สุด เศษส่วนใดมากที่สุดคะ มีนักเรียนคนไหนที่จะตอบเอ่ย อ๋อ ต้นกล้า ต้นกล้าบอกว่าอะไรครับ ต้นกล้าบอกว่าเศษ4ส่วน5นะครับ มากกว่าเศษ2ส่วน5เศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ2ส่วน5เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมคะ4ส่วนจาก5ส่วนเท่ากัน อันนี้2ส่วนนะคะ4ส่วนก็จะมากกว่า2ส่วน เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ2ส่วน5ครับ และเศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน5ด้วย ใช่แล้วดังนั้นนะครับ เศษ4ส่วน5จึงมากที่สุดค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ อาจจะดูจากแถบที่เราระบายสีไว้ก็ได้นะคะ เราก็จะพบว่าแถบสีน้ำเงินเนี่ย ส่วนที่เราระบาย สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ยาวออกมามากที่สุดนะคะ ดังนั้นเศษส่วนที่มากที่สุดก็คือเศษ4ส่วน5นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหากันว่าเศษส่วนใดน้อยที่สุดนะคะ เศษส่วนใดนะคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้ออมสินมาด้วยนะคะ ออมสินบอกว่าเราก็ดูจากเศษส่วนเลยก็คือเศษ2ส่วน5นะคะ น้อยกว่าเศษ3ส่วน5และเศษ2ส่วน5ก็ยังน้อยกว่าเศษ4ส่วน5ด้วยนะคะ หรือเราจะดูจากแถบที่เราระบายสีก็ได้นะคะ ก็สรุปได้ว่าเศษส่วนที่น้อยที่สุดเลยก็คือเศษ2ส่วน5ค่ะ แล้วเราทำไงต่อคะ ใช่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเรียงลำดับกันเลยนะคะ นักเรียนจำได้ไหม เศษส่วนอะไรมากที่สุด ใช่ เศษ4ส่วน5มากที่สุดก็เขียนไว้ลำดับแรกเลย และเศษส่วนที่น้อยที่สุดก็คือเศษ2ส่วน5นะคะ และเศษส่วนที่เหลือคือเศษ3ส่วน5ดังนั้นก็เขียนไว้ในช่องตรงกลางนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเราเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้แล้วนะคะ ก็คือเศษ4ส่วน5เศษ3ส่วน5และเศษ2ส่วน5ค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะ teacher ให้นักเรียน ทบทวน การเปรียบเทียบและการเรียงลำดับเศษส่วน ให้นักเรียนลองศึกษาดูนะคะว่า การเปรียบเทียบและการเรียงลำดับเศษส่วนเนี่ยคล้ายๆกันหรือไม่ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ